จะมาตามกระแสนะครับนั่นก็คือการเล่น Grow a Garden นั่นเอง ซึ่งผมเคยเล่นครั้งแรกเพราะฉะนั้น มันก็จะโล่งๆหน่อยครับ อืมโอ้โห เทียบกับสวนผมกับสวนคนอื่นดูสิครับ ผมอยากได้อะไร มะม่วง mango ได้ดูสิครับผมมีอะไร ว่างเปล่าครับพี่น้อง มีแมลงปอสักตัวคงช่วยให้หายเหงา งั้นก็ไปมาที่ขายครับ โอเค บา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 แครอทมีแค่แครอทเหรอครับที่ผมซื้อได้ มีอะไรอีก มีห้าสิบยอมรับชะตากรรมครับ แล้วก็ซื้อ สอนครับ แล้วก็กลับมาที่ ใช้วิชามารซูเปอร์สุดยอดครับ ปลูกไว้ตรงนี้ ได้เวลาปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใครเห็นผลทันใจเพราะใส่เสื้อแอมนูบเลยครับ แครอทตัวแรก มันไม่น่ายินดีเท่าไหร่นะ ขึ้นมาสิ ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใครเห็นผลทันใจเพราะใส่ โตเร็วเหลือเกินนะครับเนี่ย เก็บมาสองฝักแล้วก็มาที่ sell แล้วก็ เอาผมมาผมเล่นครั้งแรกผมก็จะงงๆหน่อยครับ ต้องขออภัยด้วยในที่นี้ครับ แล้วก็กด sell กด sell โอเคครับ ขายไป โอเค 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 เอ้ยเอ้ย ขอโทษครับ โอเคครับ ไปกันต่อเลย นี่คือสวนเพื่อน versus สวนผม ผมมีเงินห้าสิบบอล เอ้ย มันคือห้าสิบอะไรไม่รู้ครับ ผมชินกับเดดเดียวไปนิดนึงครับ แม้ Grow a Garden มันจะเซงไปแล้ว แล้วก็มาที่ seed อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้ แล้วก็บาบาบาเบเบเบบุโอ้ย แล้วก็ซื้อรัวๆครับ ซื้อยันตังหมด แล้วก็มาที่ garden แล้วก็ เอ๊ะปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใคร เห็นผลทันใจปลูกไว้เยอะๆ ตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ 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 แล้วก็ตรงนี้หมดแล้วครับ โตขึ้นมาแล้วครับ เก็บมาครับ อันที่หนึ่ง เก็บมาครับ อันที่สอง อันที่สามครับ อันที่สี่ครับ แล้วก็อันที่ห้าครับ หมดแล้ว แล้วก็มาที่ sell อีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็มาที่ ฮะ I when the sale is เอ๊ะเอ้า หนึ่งครับเร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้า โอเคครับ ตังหมด มีเก้าสิบเก้า โอ้ยทำไมมันไม่ให้หนึ่งร้อยขัดใจจังเลยครับพี่เนาะ ถ้าเติมสัก เติมสักบาทหนึ่งก็เป็นไรไหมเนี่ย ไม่มี Robux ซะด้วยเรา วันนี้นะครับผมจะมาดูสวนเพื่อนกันโห หมาน่ารักมากเลย เก็บได้ไหมอ่ะ เก็บไม่ได้แฮะ ขโมยมะม่วงเพื่อนไม่ได้ Not your garden คุณต้องใช้ Robux เพื่อมีรับผลไม้ของผู้ ฮะ มาที่ garden ครับ เอ้าแล้วผมมาทำไม มาที่ seed ครับ แล้วก็ จากนี้ครับ มี เก้าสิบเก้า ก็ นี่แหละครับ ได้เวลาซื้อสตรอเบอรี่ คอม ไม่พอแล้วครับ แล้วก็มีอันเดียวโอ้ยแล้วผมก็จะกลับมาที่ garden ครับ เพื่อที่จะปลูกสตรอเบอรี่แล้วก็ระหว่างรอสตรอเบอรี่นะครับ ผมก็จะมาที่ seed อีกแล้วเพื่อที่จะซื้อแครอทนะครับ ขึ้นมาตรงแครอทก่อนนะครับ แล้วก็ซื้อไปรัวๆเลยครับ แล้วก็กลับมาที่ garden ครับ แล้วก็เอาแครอทมาปลูกครับ เอาแครอทมาปลูก อ๋อแป๊บนึงโอเคครับมาต่อเลย ไหนดูซิ โตเต็มที่ทั้งนั้นเลยครับ อันนี้ยัง นี่ผมก็จะเก็บแครอทรัวๆครับ แครอท แครอท แครอทเต็มไปหมดเลยครับ ฮะ อะไรอะครับ เออแครอทได้เพิ่มมาหนึ่งอันด้วยครับ ฟรีๆ ถ้าผมพูดอะไรผิดไปว่าแบบ ผมพูดอะไรที่มันดู ตื่นเต้นนะครับแต่ที่จริงๆมันก็ง่ายๆ ผมก็ต้องขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ โอเคครับ เพื่อนล็อกไม่เพียบเลย โอ้โห ขาวจั๊วะ Collect Not your garden ยอดคงเหลือปัจจุบันคือศูนย์ Robux และผมต้องใช้แปดสิบ Robux ไหนดูชิครับว่ามันจะเกิดเยอะยัง ผมก็จะเอาแครอทมานะครับ แล้วก็เอามาขายอีกรอบหนึ่งปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใครเห็นผลทันใจก็ใส่เสื้อแอมนูบโอเคครับ แล้วก็ warp กลับมาที่บ้านครับ แล้วก็ เอามะเขือเทศจริงๆผมอยากได้มะม่วง mango นะครับสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ทำไมมันเยอะจังเลยครับ ไปที่ garden ไปที่ sell ครับ แล้วก็กดตรงนี้เพื่อขายอีกรอบหนึ่งครับ ก็คงต้องทำวนซ้ำไปใช่ใช่ไหมครับ แล้วก็คือจะดูซ้ำซากจำเจนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะมาทำอะไรที่แหวกแนวกันนะครับ นั่นคือการไม่ปลูกต้นล้อเล่นครับล้อเล่น ผมจะทำการพยายามหาซื้ออันนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับ มาที่ seed shop แล้วไหนดูซิครับ อันไหนแพงสุดเท่าที่ผมจะซื้อได้ no stock what the เงินตังไม่พออีกเออ Dragon fruit Coconut bamboo seed apple seed pumpkin seed watermelon seed daffodil seed corn seed tomato seed orange two เหรอ blueberry seed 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 โอ้เจ็บไปทั้งหัวใจ แล้วก็เอาแครอทมารัวๆครับจังหวะนี้ เก็บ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 เออโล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 ตังหมดแล้วครับ แล้วก็มาที่ seed เหมือนเดิมครับ แล้วก็ เออกดผิดครับโทษโทษครับแล้วหลังนี้ก็ หมดแล้วครับ เดี๋ยวโอ้ยโอ้ my god ครับโอ้ทุกคนครับมันโอ้ my god โอ้ my god มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ยท่านผู้ชมโอ้ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยครับโอ้ยเริ่มมึนแล้วครับ ผมก็จะเก็บต้นไม้ตัวเร็วกว่าใครนี้มาโอ้โหตัวใหญ่กว่าผมเยอะเลยครับ โอ้ยหนักมากเลย บอกเลยว่าปลูกต้นไม้ตัวเร็วกว่าใครเห็นผลทันใจเพราะใส่เสื้อแอมนูบแต่ผมไม่ได้ใส่ โอเคครับเอาแครอทยักษ์มาขายกัน ดูสิครับผมจะได้กี่บาท หกร้อยยี่สิบห้าโอ้ my god ดีใจสุดๆเลยครับถึงแม้ว่าจะต้องอย่างน้อยสี่สิบล้านขึ้นก็เถอะ เก็บแครอทมาเยอะๆเลยเก็บมาเยอะๆเลยครับเก็บมาเยอะๆเก็บมาเยอะๆเก็บอีกเก็บอีกเก็บอีกครับแล้วก็เก็บอีกแล้วก็เก็บอีกครับแล้วก็เก็บอีกแล้วก็เก็บอีกครับแล้วก็เก็บอีกครับแล้วก็เก็บอีกครับ โอ้โหครับ มาที่ sell ครับแล้วก็กดตรงนี้ ผมจะขายแครอทอันใหญ่อันมากๆเลยครับ ว้าวจะพันเยี่ยวครับเออเออโอ้โอ้ยแหลกแล้วครับแหลกแล้ว โอเคครับมาที่ garden เหมือนเดิมครับเพื่อที่จะเก็บต้นไม้ตัวเร็วกว่าใคร โอเคครับหมดแล้วแล้วก็มาที่ seed เอ้ย sell ครับ แล้วก็ ขายสตรอเบอรี่ปลูกต้นไม้โตเร็วกว่าใคร ได้มาพันพันกว่าครับตอนนี้ โหเพื่อนล็อก แล้วมาที่ seed ครับเพื่อที่จะลงทุนให้ดีที่สุดผมก็จะใช้อะไรที่ปลูกง่ายแต่ได้กำไรเยอะ แครอทหมด no คาปูชิโนแอสซาซิโน งั้นก็ ตอนนี้ก็ปลูกแค่สตรอเบอรี่เพราะหมดแล้วครับแล้วก็มาที่บลูเบอรี่ครับตอนนี้เปเปครับเปรัวๆครับตอนนี้ ไม่พอแล้วครับโอ้ยมันก็หมดสต็อกเร็วเกินครับ มาที่ garden ครับ แล้วก็ได้เวลาละเลงสีสันครับตึ๊ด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  ตึ๊ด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  แล้วก็รออะฮะ อะไรครับเนี่ย ผมจะมายืนดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับผม แต่ถ้าไปตอนที่ยืน ตอนนี้ผมยืนมาได้แค่แป๊บเดียวเองนะครับตอนนี้ผมเริ่มรู้สึกว่าผม โดนมันดูด ผมจะมาที่เกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชม มาที่ซีสครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ ผมจะทำการละเลงการซื้อครับพี่น้อง ได้แครอทมาสามอันครับแล้วก็มาที่การเด้นอีก แล้วผมจะทำการอันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามหมดแล้วครับ มันคืออะไรอะครับท่านผู้ชมมันคือบลูเบอร์รี่เหรอ เก็บแครอทมาก่อนเลยครับเก็บมาเยอะๆเลยเก็บมาเออพึ่ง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 มาแต่ไหนพึ่ง เฮ้ยโยพึ่ง เอ่อมันมาหาทำอะไรครับมันมา ใส่เกสรเหรอครับเก็บสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่เก็บจนหมดแล้วครับ วันนี้ ดูเหมือนว่าผมต้องไปขายของต่ออีกแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ โดยผมจะทำการ ขายไปเลยครับ จากนั้นขั้นตอนต่อไปครับผมก็จะมาที่ seed shop แล้วผมก็จะทำการ นี่ครับซื้อแครอท แล้วก็ทำการถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับผม เกิดเสียงอะไรขึ้นใช่ไหมครับแล้วผมก็จะ อ่ะอันนี้ไม่พอครับงั้นก็ จังหวะนี้ได้เวลาละเลงสีสันกับอะไรที่มันง่ายๆครับซื้อแครอทรัวๆครับตอนนี้ซื้อแครอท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 เงินหมดแล้วครับ แล้วก็จะมาที่ garden นะครับ จะทำการเอาอันนี้มาใส่ครับเอาสตรอเบอรี่มาใส่หนึ่งอันแล้วจากนั้นก็ได้เวลาละเลงสีสันครับท่านผู้ชมใส่ไว้เยอะๆใส่ไว้เยอะๆออกหมดเลยครับงั้นสำหรับวันนี้ค่อยเจอกันใหม่นะครับบายบุย บายบุยบายบุยบายบุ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 ยเดี๋ยวก่อนครับเก็บแครอททองมาก่อน มันคือแครอททองเหรอครับ grow แครอท โอเคครับแค่นี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับบ๊ายบุย